เอ้า นักแสดงพร้อม กล้องพร้อม speed action
ตอนอัศวินกระสุนน้ำ
<laughs>
แย่แล้วเจ้ามือปืนตัวแสบบุกฐานทัพเรา
งี้มันต้องสอยให้เรียบนี่นะนี่นะจนมุมแล้วล่ะเซ่
ดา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  อย่าทำเขา ได้เวลาพิสูจน์ยอดแล้ว
ฮะพี่สุดยอดเหรอ เมื่อเจ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วไอ้นะไอ้นะยิงเลยยิงยิงกระจุย
ไอพี่สุดยอดกลายเป็นพี่สุดยุ่ยซะแล้ว
สกอตมาแล้ว เดี๋ยวเราจัดการเอง
เฮ้ยนี่นะไอ้นะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียกเย้
เฮ้อหมดน้ำยาแล้วเหรอเรา
ซึมซับดีดีเพราะมี triple lock สามชั้น <laughs> เดี๋ยวปัดเหนียวเลย
อืมก็อยากเล่นด้วยอ่ะ
ชาบูชาบูสก๊อตสุดยอดและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่สก๊อตปกป้องโลกไว้ได้
เช็ดสะอาดซับสนุกกับสก๊อต เอ็กซ์ตร้าแคร์